พี่นันก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านและขอขอบใจนักเรียนนะครับนะที่เข้ามากด subscribe ให้คุณครูชื่อช่องว่า krunan channel มาเรียนกันต่อหน้า สิบเจ็ด นะครับนะหนังสือ Smile สองนะครับวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป .สอง นะครับคำสั่งข้อที่สามนะครับก็บอกว่า listen นะครับแปลว่าอะไรครับแปลว่าฟังหรือ and นะครับแปลว่าและ write นะครับแปลว่าเขียน the numbers นะครับ numbers นะครับแปลว่าตัวเลขนะครับดังนั้นจงฟังแล้วก็เขียนหมายเลขนะครับเมื่อเขาบอกว่าจงฟังก็ต้องมีคลิปเสียงนะครับดังนั้นคลิปเสียงนี่เขาพูดอย่างไรคุณครูก็นำมาเขียนให้แล้วนะครับตัวสีม่วงๆนี่นะครับนะนี่คือคลิปเสียงดังนั้นเรามาฟังคลิปเสียงก่อนแล้วเดี๋ยวคุณครูแปลให้ฟังนะครับ
Students' Book, Unit two, Lesson one. Exercise three. Listen and write the numbers.
Number one, a living room. Number two, a dining room. Number three, a bedroom. Number four, a kitchen. Number five, a bathroom.
โอเคนะครับนะคำว่า number one นะครับก็คือให้นักเรียนใส่หมายเลขหนึ่งลงไปนะครับนะที่ a living room นะครับ a แปลว่าหนึ่งนะครับนะ a living room ถ้าแปลตามหลักไวยากรณ์ก็แปลว่าห้องนั่งเล่นหนึ่งห้องนะครับก็ให้ใส่หมายเลขหนึ่งลงไปในห้องนั่งเล่นนะครับแต่เวลาแปลก็แปลว่าหมายเลขหนึ่งคือห้องนั่งเล่นนะครับนะดังนั้นก็เอาเลขหนึ่งมาใส่ตรงนี้เห็นไหมครับเพราะห้องนี้คือห้องนั่งเล่นโอเคไหมครับพอมาข้อที่สองนะครับให้ใส่หมายเลขสองนะครับ number two แปลว่าใส่หมายเลขสองลงไปใน a dining room นะครับ dining room ก็นี่นะครับมีโต๊ะอาหารอยู่ก็ใส่หมายเลขสองลงไปหมายเลขสามนะครับนะ number three นะครับใส่ที่ a อะไรครับ a bedroom นะครับนะหมายเลขสามนี่มีเตียงนอนนะครับ a bedroom แล้วก็ number four นะครับเขียนหมายเลขสี่ลงไปใน a อะไรครับ a kitchen นะครับมีห้องครัวโรงครัวนะครับมีเตาอบนะครับมีหม้อหุงข้าวมีมีดนะครับที่พอมองเห็นแล้วก็หมายเลขห้านะครับ number five นะครับใส่หมายเลขห้าลงไปที่ a bathroom นะครับห้องอาบน้ำหมายเลขห้าเห็นไหมครับมีอ่างอาบน้ำมีโต๊ะเครื่องแป้งอะไรประมาณนั้นนะครับนะโอเคนะครับจบนะครับไปต่อ คำสั่งข้อที่สี่นะครับเขาบอกว่า match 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 แปลว่าอะไรครับนักเรียน แปลว่าจับคู่นะครับ and แปลว่าอะไรครับ and แปลว่าและนะครับ write แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเขียน ให้จับคู่และเขียนนะครับ ดังนั้นก็คือแน่นอนนะครับ ตรงนี้มีแต่ภาพนะครับ ในหนังสือนักเรียนเขาไม่ได้เขียนไว้ให้ ตัวแดงๆนี่คือหนังสือก็เฉลยมาให้แล้ว ดังนั้นให้นักเรียนเขียนลงไปนะครับ ก็คือเอาคำศัพท์ที่เขาให้มาเนี่ยนะครับนะ ห้องห้าห้องเนี่ย ห้องนี้เขาเรียกอะไรครับ dining room นักเรียนลองเขียนดูนะครับ ว่าถูกต้องไหม ห้องนี้ห้องอะไรครับ living room นะครับ ห้องนี้ห้องอะไรครับ bathroom ห้องนี้ห้องอะไรครับ kitchen ห้องนี้ห้องอะไรครับ bedroom นักเรียนต้องแปลให้ออกให้ออกด้วยนะครับ dining room ห้องอะไรครับ ห้องรับประทานอาหาร living room ห้องนั่งเล่นนะครับ bathroom นะครับ ห้องอาบน้ำ kitchen นะครับ ห้องครัวหรือโรงครัว bedroom นะครับ ห้องนอนคำว่าห้องอาบน้ำในที่นี้ยังพออนุโลมได้นะครับ ว่าเป็นห้องน้ำห้องส้วมนะครับ ก็พออนุโลมได้นะครับ แต่เขาไม่นิยมใช้นะครับนะนะห้องส้วมนี่เขาไม่เรียกว่า bathroom นะครับเขาเรียกว่า toilet นะครับ หรือ rest room นะครับนะถ้าเน้นคำว่า bathroom นี่คือห้องนั้นต้องมีอ่างอาบน้ำด้วยนะครับ นี่มีอ่างอาบน้ำอยู่สีเหลืองๆนะครับ แปลว่าจบหน้า สิบเจ็ด นะครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay,